สวัสดีครับผม เราจะพาไปเดินดูสวนลำไยครับ ว่าหลังฝนตกแต่คือฝนตกขึ้นหุ่งครับผม ตกทั้งคืนเลยครับ ที่แรกผมว่าจะสูบน้ำใส่ลำไยครับผม เพราะว่ามันแดดหลายวันครับดินจนแห้ง พอดีคืนนี้ฝนตกพอดีครับ เดี๋ยวได้โอกาสนะครับผม นี่ครับ เจ้านี่ก็ไม่ได้ฝนยาครับผม ฝนตกครับเรียกไม่ได้ฝนเลย ฝนตกก็ดีครับทำเพิ่มใหญ่ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่เร็วด้วย ลูกใหญ่ได้น้ำ ถ้าแรงๆนี่ มันจะแตกครับ ขาดหนัก อันนี้ดีตกครับ ก็สบายมากหน่อยครับ ได้สูบน้ำถ้าสูบน้ำก็ใส่เป็น ติดสองติดนะครับก็จะหมด นี่ฝนตกคืนเดียวแล้วเลย สบายเลยครับ คืนนี้ก็นอนอยู่สวนนะครับผม นี่ครับนี่ได้หาไม้ค้ำมาค้ำครับเริ่ม อันกิ่งจะหักครับผม นี่ครับกิ่งน้อย สำคัญครับ ลูกมันเริ่มแง่เอาแง่ครับผมจะหัก อันนี้ก็ไม่โค้ขุดดินนี่ครับ ปรับตี ครับตีไปข้ามบันไดครับผม จะเป็นตีสวนนี่ครับ ขายดินให้เปิดนะผมสามไร่ ก็เลยทำก็เลยให้เป็นทำเป็นข้ามบันไดไปให้ครับ การโค้นขึ้นนะผม ทุกปีเขามาลักลำไยครับ ขึ้นขึ้นง่ายก็เลยทำ ไปข้ามบันไดไปเลย มือคนได้ขึ้นครับ ขึ้นยากเลย ครับสวน ยาวถึงสุดครับ สุดบอลหลัง ถั่วพูครับ ต้นถั่วพู ปลูกไว้ที่ดังไฟเนี่ยครับ หมาแถวไปลักไก่ไปพวกมากินนะครับ นี่ครับ ที่จะเป็นหมาครับกาบมันเนี่ย เดี๋ยวไปขวางไก่ครับอันนี้จะเป็นเน่า กาบมามันก็กินแบบหมดเลย มันก็แข่งกับขามันไป ตัวมันก็ไปกินจะกาบมาอย่าง นี่ครับ ชุ่มช่ำเลยครับผม ฝนตก ยังไงก็ดูมีน้ำหนักมากครับ เพราะมันได้น้ำครับ อีนี่ไงเร็วครับ ช่วงนี้ยังไงต้องการน้ำ ส่วนไหนเดี๋ยวมีน้ำมีโอ้ จะดีใจกันครับผม ผมมันก็มีครับน้ำครับแต่มันสูบไก่ครับผม จะใจได้สองแกนขวากัน มันขึ้นมาถึงครับ เพราะว่ามันไก่ครับผมสูบน้ำไปกิโล ก็ไม่ได้มีอย่างนะครับ พาเดินดูสวน หลังฝนตก แต่คืนคืนหุ่งครับ ตกกับมันนั่งครับตก อ่อยๆแต่ว่าตกคืนหุ่งครับตกตั้งแต่ตอนเย็นนะครับผม คืนนี้ก็ตกมาแหม นี่ครับ จะได้ก็ขอให้ราคาดีๆครับปีนี้ ชาวสวนจะได้สบายครับผม จะได้บ่ขาดทุนกันครับ ได้เงินได้ทองกัน ปีนี้ก็ได้ข่าวนะครับว่าลำไยราคาดีครับผม เพราะว่าลำไย บ่ค่อยมีครับ ลำไยหล่นตอน เดือนมีนาเมษาครับผม มันหลวงครับเพราะว่ามันห่อนครับผมเจอภัยแล้ง ช่วงนั้นฝนทิ้งช่วงครับ ทำให้ลำไยหล่นหมดครับผม บางสวนนี่บ่มีเลยครับ บางสวนก็จะมี เป็นยังหกสิบต้นเหลืออยู่สิบกว่าต้นเนี่ยครับ แค่จะบ่มี ของผมนี่ก็หลวงเยอะเงินครับ ติดอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยต้นนะครับผม ลำไยหกร้อยครับ หกร้อยกว่าต้น ครับ แต่ก็ ข้อเสียก็คือยายาวเร็วครับผม ฟังบุญจะเป็นนอกฤดูครับ เอาไปฝนเดือนหน้าครับผม ฝนวันที่หกครับ นี่ครับ นี่ก็หลุมสุดทางนะครับเส้นนี้ครับ ครับสุดทางใหญ่เลยครับหลุม อันในคลิปนี้ผมจบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไปติดตามด้วยนะครับผม คนสวนเล็กเด็ดครับ หรือว่าชุติวัฒน์ YouTube Thailand ครับผม จะได้มีข่าวเรื่องลำไย มาพูดคุยกันครับ หรือว่าจะมีหรือว่าจะเป็น เรื่องเสี่ยงโชคครับผม ผมมี ทุก ที่หนึ่งถึงสิบวันที่สิบหกครับ หวยลาวกับมีครับผม อันในคลิปนี้ผมจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม